ผมมาค่ายหนังสั้นฮักก๋อเชียงคานผมได้อะไร แน่นอนอันดับหนึ่งเลย ผมได้เดินทางจากกรุงเทพมารับอากาศสดชื่นในชนบทในอำเภอเชียงคานอำเภอเล็กๆที่น่ารัก
ตามก้นกันมาเหรอครับ
ผมได้นั่งอยู่ริมน้ำโขงด้านหลังผมนี้นะครับ รับอากาศตอนเช้านะครับ สบายๆผมได้เพื่อนใหม่ ผมได้เพื่อนใหม่ ได้น้องใหม่นะครับที่ที่ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยสนิทกันมากนะก็ผ่านๆไปเพราะต่างคนต่างมีภารกิจ ได้พอมาคลุกคลีด้วยกันประมาณหลายวันนะเกือบเจ็ดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มคุยกันคุยกันแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยน ผมได้รู้จักอาจารย์อาจารย์นิยม ซึ่งสุดยอดมาก <laughs> อาจารย์นิยมเนี่ยเป็น hyper ที่สุดยอดนะครับ เป็นคนที่มีพลังนะฮะเป็นคนที่มีความฝัน จริงๆเราก็มีคนมีความฝันอยู่แล้วนะครับค่ายนี้ผมมารับผิดชอบในเรื่องการแสดง ผมต้องสอนการแสดงให้กับทีม production เขาสอนถึงสองครั้งสองครา ผมได้อะไรครับในการสอน การสอนทุกครั้งคือการลับคมมีด ยิ่งสอนยิ่งคม ผมรู้ว่าเอ้ยสอนครั้งนี้คนเรียนเป็นใครอ่าเป้าหมายคืออะไร มีกี่คน อายุประมาณเท่าไหร่อันผมต้องสอนยังไง ออกแบบหลักสูตรอีกแบบหนึ่ง เรามีองค์ประกอบอะไรบ้าง โอ้โห มีคนนั้นมาช่วย มีคนนี้มาช่วย อ่าไอ้ล็อตที่สองผมสอนอะไร เป้าหมายคืออะไร ผมก็ต้องออกแบบให้สอดคล้อง โดยที่เนื้อหายังคงเดิมอยู่นะครับ เนื้อหายังคงเดิม แต่วิธีการสอนเปลี่ยนไป นี่คือความสนุกนะฮะในการเดินทางมาค่ายฮักเกาะเชียงคานนะผมว่านักศึกษาทุกคนที่เข้ามาในค่ายนี้ ก็คงจะได้รับได้รับคุณค่าและรับประโยชน์ในแง่มุมตัวเอง ในจุดที่ตัวเองอยู่ถูกต้องไหมในฐานะเราเป็น newcomer เราเขาก็จะปฏิบัติกับเราอีกแบบหนึ่งเขาก็พาเราไปเจอนั่นเจอนี้ ซึ่งผมเป็นผมเป็นคนที่มาก่อน ผมก็ยังไม่ไม่ได้เจอสิ่งนั้นงั้นแปลว่าอะไรฮะเราเจอเรามาค่ายเดียวกัน แต่เราเจอคนละแบบคนละอย่างใช่ไหมเราก็เติบโตไปคนละแบบนะทุกครั้งที่เราก้าวออกจากบ้าน ทุกครั้งที่เราลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำเลย มันก็จะมีประโยชน์เสมอ ถ้าเราเปิดภาษารับรู้ ถ้าเราว่าง ถ้าเราพร้อมจะเรียนรู้ ดังนั้นค่ายทุกค่ายมันก็คือเพิ่มรอยหยักในสมอง เพิ่มความละเอียดละออของจิตใจ เพิ่มความเข้าใจในชีวิตนะครับ ได้เพื่อนใหม่ ได้ connection ใหม่ ได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ ออกเดินทาง อย่างน้อยแล้วก็ได้ค้นพบว่าตัวเองไม่ดียังไง หรือดียังไง ต้องแก้ไขอะไร